หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายกกับฉายายะสินธโรท่านถือเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีความรักสันโดษชอบเดินธุดงค์และท่านก็มีความเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ต่างๆหลากหลายแขนงวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อของหลวงปู่สนิทก็คือจระเข้โทนพญาเต่าเรือนนกสาริกาสะดือหนุมานโดยตำนานโบราณนั้นสมัยพระโพธิสัตว์นั้นท่านเสวยพระชาติเป็นพญาเต่าเรือนและจระเข้และท่านก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมถึงต้องเป็นจระเข้ครั้งก่อนพุทธกาลสมัยที่พระเจ้านั้นยังคงเป็นพระโพธิสัตว์นะคะเสวยพระชาติถึง500ชาตินั้นมีอยู่ชาติหนึ่งที่พระองค์เสวยชาติเป็นพญากุมพีซึ่งเป็นเจ้าแห่งสัตว์น้ำทั้งหลายและก็มีบริวารที่เป็นจระเข้ถึง500ตัวเรียกได้ว่าก็มีคนต่างก็เกรงกลัวในบารมีของพญากุมพีเป็นอันมากจากความเชื่อนี้ก็ทำให้ครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณวิทยาต่างๆนะคะให้ความนิยมในการจัดสร้างจระเข้ซึ่งถือเป็นโทนเป็นเครื่องรางให้ลูกศิษย์ลูกหาได้นำไปบูชาติดตัวค่ะโดยวันนี้นะคะลูกค้าของซอก็ได้นำจระเข้โทนให้ซอได้ทำการออกแบบเลี่ยมเข้าเซตกันนะคะครั้งแรกเราดีไซน์เป็นตะกรุดแบบเรียบเกลี้ยงเงาไปแล้วครั้งนี้ซอจะนำเสนอถึงงานเลี่ยมที่เข้าเซตกันแบบเรียบเกลี้ยงเงาของจระเข้ที่ยกซุ้มหัวสิงบริเวณตรงกลางมีความโดดเด่นแต่เน้นความเรียบเกลี้ยงเงาของสีทองเข้มสุกของตัวเรือนนะคะให้มีความสวยเจิดโดยการขัดผิวของเนื้อทองนะคะให้มีความเงางามเน้นทองคำแท้แบบ 90% ในการขึ้นตัวเรือนแต่จุดไฮไลท์ของงานขึ้นมือของจระเข้นั้นก็คือการพับขอบของด้านหลังนะคะที่จะมีความเรียบร้อยก็อัดอะคริลิกกันน้ำแบบเข้ารูปพอดีทรง shape ของจระเข้ค่ะโดยตำแหน่งสำหรับการบูชาจระเข้โทนนี้นะคะลูกค้าสามารถประดับได้ทุกตำแหน่งเลยไม่มีที่ยึดติดว่าตำแหน่งไหนคือข้อห้ามขออย่างเดียวคือแค่ปฏิบัติดีไม่ผิดศีลเท่านี้ค่ะก็คือรับในการบูชาจระเข้โทนค่ะ